สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานบ้านนากับป้าแมงนะคะ วันนี้ป้าแมง <laughs> ไม่รู้คิดยังไงนะคะ อยากพูดคุยกับ ทุกคนค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ประจวบกับวันนี้ไปดูลูกชายกำลังตัดหญ้าอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเขาตัดหญ้ากันสองคนหญ้ารกมากเลยนะคะ ทางลงไปนาปรังนะคะ ก็เลย ได้ถือโอกาสวันหยุดนะคะ ก็เลยตัดหญ้ากันค่ะป้าแมงก็อยู่บนบ้านนะคะ ก็ลงไปดูเมื่อกี้นี้ ก็ ไม่รู้คิดยังไงจากเปิดอัดคลิปพูดคุยกับน้องๆกับท่านผู้ชมนะคะ ซึ่งหายไปตั้งแต่วันหลายวันแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 14ป้าแมงก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดอีกนะคะ แล้วก็ไม่ได้ ออกมาพูดคุยเป็นทางการกับทุกคนนะคะป้าแมงก็ ถือโอกาสนี้นะคะ ออกมาพูดกับทุกคนนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเป็นการ <laughs> ไม่รู้สิ ต่อค่ะเมื่อกี้นี้ <laughs> สะดุดไปนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ก็อยากจะพูดคุยนะคะ กับทุกคนนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ น้องๆนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ เมตตาป้าแมงนะคะ แล้วก็ กรุณานะคะ ให้ความสนับสนุน ป้าแมงนะคะ เป็นอย่างดีจนป้าแมง ผ่านกฎนะคะ YouTube นะคะ ทั้ง2ขั้นตอนนะคะผ่าน1 คน 1,000 คนติดตามนะคะ แล้วก็ผ่าน 4,000 ชั่วโมงนะคะ การ รับชมอย่างสาธารณะของป้าแมงนะคะป้าแมงก็ขอขอบคุณทุกคนนะ ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ที่เป็นแรงผลักดัน แล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนป้าแมงนะคะ ให้มาถึงจุดนี้นะคะ แต่ว่า ถึงจุดนี้ก็ไม่ใช่จุดที่ประสบผลสำเร็จอย่างจริงอย่างแท้จริงแล้วนะคะ แต่ว่าเพียงเป็นขั้นเริ่มต้นเท่านั้น เรายังต้องเดินต่อไปแล้วก็ยังวิ่งอีกต่อไปนะคะเพียงแค่ว่าในช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมาป้าแมงก็ พักผ่อนบ้างแล้วก็เคลียร์หลังบ้านนะคะป้าแมงก็คิดว่านะคะ เข้าใจว่าทุกคนก็เข้าใจนะคะว่าถ้ามาถึงตรงจุดนี้แล้วจะ ต้อง ทำอะไรบ้างนะคะทุกคนนะคะ ป้าแมงก็ขออภัยนะคะ ถ้าหากว่ายังไม่ได้ไปถึงใครยังไม่ได้ไปหาใครนะคะ ในช่วงนี้ป้าแมงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าเพิ่งเข้าใจว่าป้าแมงไม่ไปหาใคร แล้วก็ผ่านกฎ2ข้อแล้วเงียบหายไปเลย อันนี้ไม่ใช่ป้าแมงแน่นอนนะคะ ก็ขอทำความเข้าใจตรงนี้ไว้อีก ข้อหนึ่งนะคะ ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคน ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะคะ ที่เป็นแรงผลักดันนะคะ แล้วก็มีส่วนช่วยให้ป้าแมงผ่านกฎ YouTube ทั้ง2กฎนะคะ ทั้ง2ข้อนี้นะคะ จนมาถึงขั้นนี้นะคะ ยังต้องเดินต่อไป แล้วก็ยังวิ่งต่อไปอยู่นะคะเราจะเป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็จับมือกันไม่ปล่อยมือค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ เป็นการ ออกมานะคะทำคลิป เฉพาะกิจนะคะหน้าตายังมันแผลบอยู่เลยนะคะผมเผ้านะคะยุ่งเหยิงนะคะป้าแม้งไปดูลูกๆนะคะตัดหญ้ากันนะคะตอนนี้เขาก็ยังตัดกันอยู่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะป้าแม้งก็เลยนึกขึ้นได้โอ๊ยมาลองมาออกมาพูดคุยกับเพื่อนๆน้องๆเพื่อเป็นการขอบคุณดีไหมนะคะยังไม่ได้เป็นทางการสักครั้งหนึ่งนะคะป้าแม้งก็ขอ พูดในวันนี้นะคะไว้ก่อนแล้วก็ไว้เปิดคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะป้าแม้งก็จะ พูดคุยอีกครั้ง นะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณทุกแรงผลักดันนะคะป้าแม้งก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อน ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของป้าแม้งด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ